โรงเรียนชุมชนบ้านคายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พันธกิจ สนับสนุนให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี และส่งเสริมสุขภาพด้านการออกกำลังกาย ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ภูมิใจในความเป็นไทย และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ ปลูกฝังค่านิยมจารีตประเพณีท้องถิ่น มีความรักในท้องถิ่นของตนรักสังคมรักประเทศชาติ และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีมารยาทที่ดีงาม และจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนชุมชนบ้านคาย มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสัมภาษณ์นายนิกรขันเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ในหัวข้อกรณีศึกษาการบริหารเชิงกลยุทธ์ของสถานศึกษา และการวางแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีผู้อำนวยการค่ะ
สวัสดีครับผมนายนิกรขันเล็กผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านคาย ได้มาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนชุมชนบ้านคายแห่งนี้เป็นเวลา หนึ่งปีกับอีกสองเดือนนะครับ ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับมี ครูและบุคลากรจำนวนมาก จำนวน สามสิบกว่าท่าน มีนักเรียนห้าร้อย ห้าร้อยสิบเอ็ดคน ในการบริหารจัดการก็ได้สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระ ตามความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครองครับ
ในวันนี้พวกเรานิสิตปริญญาโท มหาวิทยาลัยพะเยา วิทยาเขตเชียงราย สาขาบริหารการศึกษา อยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการนิกรขันเล็ก ในการให้ความรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษาการวางแผนกลยุทธ์ระดับสถานศึกษาสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ อยากจะถามท่านผู้อำนวยการว่า ในโรงเรียนมีแนวทางในการวางกรอบแนวทางในการจัดทำแผนกลยุทธ์ตามนโยบายในด้านใดบ้างคะ
กรอบการวางแผนกลยุทธ์ ของโรงเรียนชุมชนบ้านคายนะครับ ด้านด้านนโยบายในด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ แล้วก็ในการพัฒนาบุคลากรให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ผู้เรียน และก็ในในเรื่องด้านการพัฒนาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ นอกจากมีกรอบแนวทางในการจัดทำแผนกลยุทธ์ตามนโยบายแล้ว โรงเรียนมีการจัดทำแผนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันค่ะ
ครับในในเบื้องต้นก็ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวความนโยบายจากหน่วยเหนือจาก นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ของเลขาสพฐ ตลอดถึง นโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจากนั้นก็นำมาศึกษา แผนปฏิบัติการแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน แล้วก็นำมาสู่การจัดทำให้สอดคล้องทั้งของกระทรวงศึกษาธิการและของสำนักงานเขตนะครับ ที่สำคัญก็คือการนำผลผลการปฏิบัติงานในปีการศึกษาที่ผ่านมามาจัดทำเป็นมันทำสวอตเพื่อหาจุดแข็งจุดอ่อนของสถานศึกษาแล้วก็จะได้นำไปปรับปรุงการปฏิบัติงานของโรงเรียนในในปีการศึกษาถัดไปครับ
ค่ะจากที่ท่านได้พูดมานะคะก็จะเห็นถึงกระบวนการนะคะการทำงานของโรงเรียนซึ่งผ่านรูปแบบของการสวอตใช่ไหมคะ ส่วนประเด็นคำถามต่อไปที่อยากจะถามท่านผอ.นะคะว่าในการปฏิบัตินะคะการทำแผนกลยุทธ์ประจำปีไปแล้วค่ะอยากจะถามท่านผอ.ว่าท่านผอ.มีกระบวนการวัดผลและติดตามผลในการดำเนินการทำแผนอย่างไรบ้างและผลที่ออกมาอยู่ในรูปแบบใดบ้างคะท่านผอ.คะ
เมื่อสิ้นปีการศึกษา ทางโรงเรียนได้มีการประเมินโครงการ ต่างๆตามแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับในในทุกโครงการแต่จากแต่ละโครงการที่ได้ดำเนินการไปแล้ว มีโครงการส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จตามตามเป้าหมายที่ที่ตั้งไว้นะครับจากนั้นทางโรงเรียนก็ได้จะทำเล่มรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียนนำนำผลการปฏิบัติงานมาศึกษาวิเคราะห์ จุดจุดแข็งจุดอ่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ มีการประชุมแต่งตั้งแต่งตั้ง ครูและบุคลากรเป็นคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ผล เอส เอ อาร์ ของของโรงเรียน ได้ค่าเป้าหมายดีดีเยี่ยมร้อยร้อยละแปดสิบห้าจากการรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาทำให้ทราบว่าการปฏิบัติงานนั้นได้ผลสำเร็จที่ผลในระดับดีเยี่ยมซึ่งสื่อ ถึงการปฏิบัติงานของโรงเรียนได้ปฏิบัติการเป็นไปตามมาตรฐานที่ที่ตั้งไว้เบื้องต้นได้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อขอรับข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นจากที่ประชุมผู้ปกครองได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอรับข้อเสนอแนะต่างๆของคณะกรรมการ นำมาสู่การวางแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาและมีการการวางแผนของกลยุทธ์นั้นเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่มีการเปลี่ยนแปลง ตามยุคสมัย เช่นนโยบายลดภาระครู นโยบายลดภาระผู้ปกครองและนักเรียน และก็นโยบายลดภาระหนี้สินของครู ที่สำคัญก็มีการกำหนดให้สถานศึกษานั้นเป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย อันที่สองคือการวางแผนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนและผู้ปกครองโดยมีการสอบถามข้อคิดเห็นต่างๆทั้งจากการไปพูดคุยกับชุมชนกับผู้นำในที่ประชุมของชุมชนหมู่บ้านเพื่อเป็นนำข้อเสนอแนะนั้นมาปรับในการจัดทำแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาในโอกาสต่อไปครับ
ครับสำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะครับในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์นะครับวางแผนการปฏิบัติงานเนี่ยท่านมีแนวทางหรือวิธีการใดบ้างครับที่จะแนะนำให้กับผู้บริหารยุคใหม่ครับเพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตครับ
ในฐานะเป็นผู้บริหารนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนกลยุทธ์เป็นเป็นสำคัญในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีซึ่งจะต้องมีการศึกษาอย่างอย่างรอบรอบด้านและที่สำคัญก็จะต้อง ติดตามแผนการใช้แผนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้การดำเนินการตามแผนกลยุทธ์เป็นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจึงต้องมีหลักของ โฟร์ เอ็ม ในข้อที่หนึ่งคือ Man คือการบริหารจัดการบุคลากรนั้นถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของ Money คือเงิน ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนก็จะต้องมีการวางแผนตามโครงการ แล้วก็จัดสรรงบประมาณตามความเหมาะสมข้อข้อที่สาม Material วัตถุดิบผู้เรียน อาคารสถานที่และบุคลากร อันที่สี่ วิธีการปฏิบัติงานของสถานศึกษาจะต้องมีจะต้องเป็นผู้ที่มีความโปร่งใสในการปฏิบัติงานเพื่อที่จะทำให้การบริหารงานนั้นราบรื่นและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ครับ
จากการที่เราได้สัมภาษณ์นะคะแนวทางการบริหารกลยุทธ์นะคะสู่การปฏิบัติในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะการวางกลยุทธ์ตามกรอบนโยบายนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะและก็เป็นหัวใจหลักของผู้บริหารที่จะนำพาโรงเรียนนะคะสู่ความสำเร็จตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะคะในโอกาสนี้ค่ะทางกลุ่มพวกเรานะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.นิกรขันเล็กนะคะเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการการดำเนินการทางด้านกลยุทธ์และก็การกำหนดนโยบายสู่การปฏิบัติค่ะขอขอบพระคุณค่ะ